ห้า ปัญหาเกี่ยวกับรถ FORD RANGER วันนี้นะครับเราจะมาตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับรถ FORD RANGER กันที่ทุกคนมักจะสงสัยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบให้ทุกคำถามแน่นอนครับแต่วันนี้เราจะคัดมา ห้า คำถามเน้นๆนะครับที่ลูกค้าทุกคนมักจะสอบถามเข้ามาเวลามาที่จะมาซื้อรถ FORD RANGER นะครับ ข้อที่หนึ่ง เกียร์มีปัญหาจริงไหม อ่าสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับเรื่องเกียร์มีปัญหาจริงไหม อันนี้ต้องตอบแบบตรงไปตรงมานะครับว่า เคยมีปัญหานะครับในรุ่นของ Fiesta นะครับทุกคนน่าจะรู้อยู่แต่ในส่วนของ FORD RANGER ณ ปัจจุบันเนี่ยเราได้รับการปรับปรุงแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับส่วนถ้าลูกค้ายังไม่มั่นใจเนี่ย Ford ของเราอะครับสำหรับช่วงนี้เรามีแคมเปญในส่วนของรับประกันเครื่องยนต์กับระบบส่งกำลังนะครับหนึ่ง สิบปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลครับใช้กันยาวๆแน่นอนอันนี้ก็จะช่วยช่วยการันตีเรื่องความมั่นใจให้ลูกค้าได้ในเรื่องของเกียร์นะครับ สอง เข้าศูนย์แพงไหม สำหรับเรื่องการเข้าศูนย์แพงไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องตอบเป็นข้อๆไปนะครับอย่างข้อแรกเนี่ยถามว่าเข้าศูนย์แพงไหมถ้าเทียบกันครั้งต่อครั้งอะครับของ Ford อะแพงกว่าเจ้าอื่นจริงไหมจริงครับเนื่องจากของเราใช้น้ำมันสองคอร้อยแต่ถ้าแยกเป็นประเด็นที่สองคือ Ford เราเข้าศูนย์ทุกๆหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเวลาเราคิดค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อปีอะครับผมของ Ford อะครับเข้าแค่ปีละหนึ่งครั้งแต่ถ้าเป็นเจ้าอื่นอะเราจะเข้าอยู่ที่ปีละสองครั้งของ Ford ค่าใช้จ่ายเข้าศูนย์เฉลี่ยครั้งละประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน แต่สำหรับเจ้าอื่นเนี่ยอาจจะเข้าศูนย์ครั้งละ สองพันห้าร้อย แต่ปีหนึ่งอะเราต้องเข้าทั้งหมดสองครั้งเท่ากับว่าค่าใช้จ่ายของเราอะครับค่าใช้จ่ายในการเข้าศูนย์เท่ากับ ห้าพัน บาท สรุปแล้วนะครับจริงๆถามว่า Ford เข้าศูนย์แพงไหมถ้านับระยะเวลาในการเข้าศูนย์ แต่ละปีอะครับของ Ford ถูกกว่ายี่ห้ออื่นด้วยซ้ำครับ สาม ค่าอะไหล่แพงไหม ในส่วนของค่าอะไหล่ก็ต้องแยกเป็นสองประเด็นเหมือนกันนะครับผมสำหรับอะไหล่แท้ต้องย้ำว่าอะไหล่แท้จากศูนย์นะครับผมผมว่าไม่ว่าจะค่ายไหนเนี่ยถ้าเป็นของแท้จากศูนย์นะครับราคาพอๆกันหมดครับแต่ส่วนบางคนอาจจะบอกว่าอ่า ของที่อื่นถูกกว่าอันนี้ต้องแยกประเด็นว่าอะไหล่แท้หรือว่าอะไหล่มันจะมีอะไหล่แท้อะไหล่เทียมหรือว่าอะไหล่เทียบถ้าเป็นของแท้เนี่ยผมว่าแต่ละแบรนด์เท่ากันราคาใกล้เคียงกันหมดครับแล้วก็ในส่วนของอะไหล่เทียมเนี่ยต่อให้ราคาถูกกว่าก็จริงแต่ว่าอายุการใช้งานมันไม่มันไม่นานเท่าอะไหล่แท้แน่นอนเรื่องความปลอดภัยเรื่องอายุการใช้งานเนี่ยไม่ดีเท่าอะไหล่แท้แน่นอนครับส่วน สรุปให้ก็คือ ในส่วนของราคาอะไหล่แพงจริงไหมจริงๆใกล้เคียงทุกยี่ห้อครับเพียงแค่ว่าของ Ford เราจะเน้นที่อะไหล่แท้เป็นหลักครับ สี่ เข้าศูนย์นานไหม สำหรับเรื่องการเข้าศูนย์นะครับ ต้องบอกว่าถ้าเข้าศูนย์ปกติเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบเนี่ยเรามีบริการนัดหมายล่วงหน้านะครับเราเราสามารถลูกค้าสามารถนัดหมายเวลาที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผมเข้ามาเข้าศูนย์ใช้ใช้เวลาไม่นานครับสำหรับสำหรับกรณีที่แบบซ่อมเยอะอะไรเงี้ยครับผมถ้าใช้เวลาหลายวันจริงๆอ่ะเรามีในส่วนของ รถใช้งานสำรองให้ลูกค้าด้วยนะครับผมส่วนในระหว่างที่นั่งรอเนี่ยก็จะมีที่นั่งสำหรับลูกค้ามาเข้าศูนย์นะครับพร้อมอาหารเครื่องดื่มกาแฟนี่ครับคอยให้บริการลูกค้านะครับ ห้า กินน้ำมันไหม สำหรับเรื่องกินน้ำมันไหมเนี่ยผมขอแยกเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นแรกคือรถปกติที่ไม่ได้แต่งหรือหรือว่าเปลี่ยนล้อต่างๆนะครับผมอันเนี้ยต้องบอกเลยครับว่าปกติมากครับค่อนข้างประหยัดซะด้วยซ้ำเพราะว่าของเราเนี่ยจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ แล้วก็ สองจุดสอง ที่ขนาดเครื่องค่อนข้างเล็กนะครับเรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยค่อนข้างดีเลยแต่ประเด็นที่สองคือเนื่องจาก FORD RANGER ของเราเนี่ยลูกค้าบางคนอาจจะนิยมแต่งเป็นสไตล์ออฟโรดอย่างเช่นคันนี้ นะครับกรณีที่ลูกค้าเปลี่ยนขนาดล้อนะครับให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ขึ้นหน้าหน้ายางกว้างขึ้นเนี่ยมันกินน้ำมันกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าแรงเสียดทานที่มีกับพื้นถนนนั้นเพิ่มขึ้นอีกจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณาคืออุปกรณ์ตกแต่งครับอย่างคันนี้ใส่ในเรื่องของกันชนหน้าเหล็ก roll bar เหล็กอุปกรณ์ที่มันมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับทำให้น้ำหนักตัวรถมันมากขึ้นการกินน้ำมันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ว่าบางคนใช้รถฟอร์ดทำไมถึงกินน้ำมันกว่ากว่า รุ่นเก่าหรือว่ายี่ห้ออื่นเนื่องจากบางทีอาจจะมีการแต่งตกแต่งที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยมันก็ทำให้น้ำหนักรถมันมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น การกินน้ำมันก็เลยมากยิ่งขึ้นครับ หวังว่าวันนี้นะครับผมทุกคนคงจะได้รับคำตอบนะครับผมสำหรับข้อสงสัยต่างๆนะครับผมในการเลือกซื้อรถยนต์ FORD RANGER นะครับผมตรงนี้ก็ทุกคนจะได้สบายใจเกี่ยวกับปัญหาที่ทุกคนคิดว่า มีเกี่ยวกับรถ FORD RANGER นะครับวันนี้เราตอบให้ทุกคำถามแล้วนะครับ ส่วนใครที่สนใจรถ FORD RANGER เนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับในทางเพจของเรานะครับผม Ford เอซากรุ๊ปจอหอนะครับผมหรือว่าจะเข้ามาดูรถหรือว่ามาสอบถามที่ปรึกษาการขายที่โชว์รูมได้เลยนะครับผม Ford จอหอนะครับผมตรงนี้ที่ปรึกษาการขายหรือว่าพนักงานทุกคนยินดีให้คำตอบสำหรับคำถามทุกๆคำถามที่ลูกค้าสงสัยนะครับผม ยังไงวันนี้เดี๋ยวฝากไว้ก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของรถ FORD RANGER และเทคนิคการใช้รถต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะมานำเสนอกันอีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ